แซม
ครับ
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ผมเล่น จี ที เอ อยู่
เออช่วงนี้เบื่อเบื่อเนาะ
เออ
ทำอะไรใน จี ที เอ อ่ะ
ทำไรมากระทืบคนเล่นเฉยเมื่อกี้ตีแอลแพ้ด้วยหัวร้อน
อ๋อกระทืบคนใน จี ที เอ
เออ
เป็นไงฆ่าได้กี่คนแล้ว
ส่วนมากจะโดนเขาฆ่านะส่วน ส่วนมากจะหัวร้อนเลยเนี่ย
อ๋อเออโอเคโอเค
เออ
คุณผู้ชมครับ หลังจากที่แซมเขาได้บอกกับผมว่าเขาไปยิงคนใน จี ที เอ นะฮะ ผมก็เกิดสงสัยขึ้นมาฮะว่าแซมเนี่ยเข้าไปเล่น จี ที เอ ทุกวันเลยฮะ ไม่รู้ว่าติดใจอะไรหรือว่ายิงคนสนุกก็ไม่รู้ ผมก็เลยจะลองไปเช็คดูนะฮะ โดยการเข้าไปที่ทีวีนะฮะ แล้วก็ส่องไปที่ผู้เล่นนะครับ มันสามารถ spectate หรือว่าแอบดูผู้เล่นได้นะครับในทีวี เดี๋ยวเราลองไปดูกันฮะว่าแซมเนี่ยเขาทำอะไรใน จี ที เอ
ลาลา ลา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 
แซมมันอารมณ์ดีจังวะ
เออ ลมดีอะไรล่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ผมนี่โคตรหัวร้อนเลยบอกเลย
หัวร้อนเลยเหรอ
เออหัวร้อนแอลมากเลยเนี่ย กำลังไล่กระทืบคนอยู่นะ
ไล่กระทืบคนเลยฮะ
เออ เจอเหยื่อเหยื่อของเรามาแล้ว เก๋าเหรอไอสัตว์เก๋าเหรอเก๋าเหรอ
เก่าเก่าเหรอเขาว่า เดี๋ยวนะ
จะวัยรุ่นล้อมรถผมขอปืนหน่อย
เฮ้ย มันคนละอันกันหรือเปล่า
แล้วคุณทำอะไรอยู่เนี่ย
ผมเล่น Battlefield หนึ่งอยู่
เล่น Battlefield หนึ่งแล้วทำไมผมไม่เห็นคุณออนวะ
เออ
อ๋อผมปิด Origin แล้วนี่หว่าผมลืม
อ๋อ แซมยิงคนอยู่เหรอ
ใช่ผมเจอเหยื่อผมแล้ว
อ๋อ ยิง ยิงตายไหม
ตายดิ
อ๋อเหรอ
ผมปืนผมนี่บาซูก้าเลยนะผมบอก
บาซูก้าเลยเหรอ
เออ
แซมคุณขับรถเปิดประทุนใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
รู้ได้ไง
เปล่าผมก็เดาเอาอะก็ก็ผมเห็นคุณขับเปิดประทุนตลอดอะคุณชอบใช่ไหมล่ะ
อ๋อเออใช่ใช่มันเท่นะมัน
เออ อ๋อเท่
ดูแล้วมันสปอร์ตดีอ่ะ
สปอร์ตดีใช่คุณยิงคนอยู่เหรอ
ใช่
ยิงยิงตายเลยปะ
ตายเลยดิผมเจอเหยื่อผมแล้วเนี่ยคนหนึ่ง
เหรอ เหรอเจอเหยื่อแล้วเหรอ
ใช่ ใช่
เป็นฝรั่งหรือคนไทย
ฝรั่งเลย
อ๋อผมสั้นผมยาวเหยื่อคุณเนี่ย
เออ ผู้ชายนะ
อ๋อผู้ชาย
ใช่ใช่
อ๋อโอ้ผมก็กำลังยิง Battlefield หนึ่งมันกำลังมันเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
เออ คุณรีบๆยิงคนแล้วก็รีบๆมาเล่นกับผมดิ
อ๋อได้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 เดี๋ยวผมไปยิงแป๊บนะ
เออเออ อ่า
ขอฆ่ามันก่อนตัวนี้
ฆ่าเลยฮะ
ใช่ใช่
ตัวนี้นี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวมันก็โดนปืนกูหรอกไอ้นี่
เหยียดเคเดือดซะด้วย เป็นไงแซม
What's it gonna be, sugar?
นะ
ฮะ เป็นไงตอนนี้
ผมนี่กำลัง ฆ่ามันอย่างแบบ เลือดเย็นเลยนะเออ
ฆ่าเลยเหรอ โอ้โห
ฆ่าอย่างเลือดเย็นเลย
โอ้ฆ่าอย่างเลือดเย็นเลยเหรอแซม
เออ
โอ้ขนาดนั้นเลยวะ โอ้โห ไม่ได้ละอย่างนี้ไม่ได้ละ
คุณก็มายิงกับผมเลย
เออผมอยากจะไปยิงกับคุณเหลือเกินเดี๋ยวเดี๋ยวคุณรอแป๊บนึงผมเข้า จี ที เอ เดี๋ยวไปยิงด้วยนะ
ได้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 
เออ
นี่มันตายยากจังวะ
โอ้มันตายยากใช่ไหม
เออ
อ๋อตายยากตายยากเดี๋ยวแป๊บนะแซมเดี๋ยวผมเข้า จี ที เอ แป๊บนึงเดี๋ยวผมกำลังยิงอีกนานนะอีกนานเลย
อ๋อได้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 
เอออีกอีกนานเลย อีกนานเลยผม Battlefield กว่าจะจบโอ้โห เกมมันยืดเยื้อว่ะแซมว่ะ
จ่ามาช่วยผมด้วยมันลุมผมเนี่ย
เดี๋ยวก่อนดิเออเอออีกนานอีกนานอีกประมาณ สิบห้านาทีอ่ะผมจบอ่ะ
สิบห้านาทีเลยเหรอวะ
เออสิบห้านาทีเลย
อ๋อได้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 
เออ คุณคุณก็ยิงคนของคุณไปก่อนนะ ยิงยิงสนุกไหมแซมยิงคนสนุกไหม
สนุกสนุก
สนุกอ่ะ
ได้แก้หัวร้อนได้ดีนะห
อ๋อเหรัอ
วร้อนจาก L มาแล้วก็เอามายิงคนในนี้ได้นะ
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเสียงเสียงนี่เสียงนี่ โอ้
เสียงอะไร
โห
เสียงอะไรเสียงปืนใน Battlefield ใช่ไหม
เออเสียงปืนใน Battlefield นี่แหละโอ้โห
เอาเหรอ
สุดยอดเลยว่ะแซมเสียง โอ้โห โอ้โหเฮีย แซมแซม
อะไรวะ
ชัดไหม มึงชัดไหม มึงชัด
มึงเห็นกูได้
มึงชัดไหมแซม
ด่ามาทำไมเนี่ย
มึง มึงชัดไหมโอ้โห
เอาปืนมาไหม
ชัดไหมโอ้โหกำลังฆ่าคนเลยนะโอ้โห
จัดเหี้ย โอ้โห
เป็นไงโอ้โหยิงมันไอ้สัส โอ้โห
มันเลยจ้า
ยิงยิงตายเลยเนี่ยโอ้โห
โอ้นี่ไงมันตายเลยเนี่ย
มันตายเลยนะโอ้โหเดินสบายโล่ง
เออ ไอ้สัตว์ แล้วบอกมันเป็นฟิล ยิงเอาเงินกูมา เอาเงินกูมา เอาเงินกูมา
กูว่าแล้วไอ้เหี้ยเล่น จี ที เอ ทุกวันเล่นแม่งทุกวันว่าไปเล่นไม่ได้ แม่งเข้ามาอย่างนี้นี่เอง
เอ้ยเดี๋ยว
นี่ทำไม ฮะ
คุณถ่ายไปเนี่ย
โอ้เรียบร้อยจะไปเหลือเหี้ยอะไรล่ะแซม
ไอ้สัตว์เอ้ย
กูก็ว่าแล้วแต่กูไม่สงสัยนะแซมเอ้ยแม่งเล่นทุกวันโอ้เนี่ยนิสัยส่วนตัวไงฟันแล้วทิ้งไงอย่างนี้ไง มันเป็นอย่างนี้
ลาก่อนจ่าเอ้ย กูไปแล้ว
<laughs>